เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Zephys ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ กับ skin inosuke นะ ก็วิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Zephys ของผมเองนะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน ก็ Zephys ก็ได้ห่างหายกันไปนานเลยนะ ไม่ค่อยได้หยิบเลยนะครับ แค่มารีวิว skin ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับ skin inosuke นะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงต้นเกมนะ โอเค ก็มาแท็กกลางกันต่อนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 1,400 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่มาติดตามกันนะที่นี้ด้วยนะ ผมมองว่าสำหรับแผ่นนี้เนี่ย ตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นสู้ฮีโร่ใหม่ๆค่อนข้างยากนะครับ โอ้โห โดดพลาดว่ะ ตัวมันโดนขัดได้นะครับสำหรับ skill ต่างๆนะ โดนขัด ulti ค่อนข้างง่ายนะครับ เราควรใช้ ulti ตอนแบบ skill ฝั่งตรงข้ามหมดนะครับ จะเป็นผลดีต่อตัว Zephys มากๆเลยนะ ส่วนเข้าป่านะครับผมก็จะอัพเป็นทางด้าน skill 2นำนะครับ จะได้เด้งเลือดไปด้วยนะครับ ในการฟาร์มนะ จะได้แบบไม่ต้องกลับบ้านนะครับ โอเค ก็ฟาร์มวนไปเรื่อยๆครับ ขอแท็กกลางก่อนละกัน ก็ผมก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับทุกคน ให้เพื่อนๆดูกันนะ โอเค ตื่นเช้ามาก็ทำคลิปเลยนะครับ skin เข้านะ รอจัด skin เซนิสึอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตีไปครับ เล่นป่าควรเก็บ object ให้เพื่อนบ่อยๆนะ ที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ ห้ามพลาดนะครับ object นะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ยังไงสลิม นี่ไงซาต้าหลุดจังหวะนี้โอเคสวย1 kill มาสวยๆครับเดอะแฟตก็ไปเอา blue เราแล้ว เราก็เอาแดงเขาต่อเลยนะครับ แลกๆกันไปนะ โอเคครับ ยังไงเลนบนโดดมาจังหวะนี้สับจึ๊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 บสวยเอลซูนี่ไงก็กดมากับน้องในกิว2คนนะครับเป็นเอลซูของเรานะ ได้ไหมเนี่ยขอจิ้มได้ไหมโอ้โห ก็ตัดมาช็อตนี้กันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าพลาดไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เกมเรายังสูสีนะครับแต่ป้อมบนน่าจะแตกแล้วว่ะจังหวะนี้ กันไม่น่าทันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า skin inosuke ค่อนข้างที่จะสวยนะ สำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ก็เล่นกิจกรรมไปเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ skin inosuke แจกฟรีนะครับทุกคน เริ่มมีบัตรเช่าให้เล่นตั้งแต่วันนี้แล้วนะสามารถไปแลกกันได้นะครับในหน้ากิจกรรมนะ โอเค สวยครับ ฟาร์มไปนะครับ skin ค่อนข้างสวยอ่ะดูดิสับเช่ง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 ปานนั้นนะปานสัตว์ป่านะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus เลยนะ เกมนี้ผมก็จะออก ไม่ตรงตามไอเทมที่แปะไว้นะครับเพราะว่า เซตปกติมันผมก็จะแปะไว้ให้นะแต่ ผมก็จะออกของตามสถานการณ์นะครับเกมนี้นะครับ ส่วนรูนและพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ ยังไงจิ้มหนึ่งทีสวย เอนโซอยากได้คอร์สคิวอ่ะนี่ไงโอ้โหมันหลบได้ป่ะเชิงเขาดีครับเชิงเขาดี นี่ไงมาดิเอนโซไฟเป้า ไฟเป้าโอ้โหโดนเกี่ยวยก นี่ไงโอ้โหไม่ตายสวยตายอยู่ ช็อตเมื่อกี้ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับ พยายามแท็กคลิปบ่อยๆนะเล่นป่าควรหาตังแบบเก่งๆนะครับ ถ้าหาตังไม่เก่งเนี่ยคือแบกทีมไม่ได้จริงๆนะ โอเค วนไปวนไปครับ โอ้โหล่วงหมดเลยว่ะเพื่อนเรา ตีไปครับ มังกรครับเน้นมังกร ต้องเล่นจริงจังนิดนึงนะ เพราะว่าตัวมันเล่นค่อนข้างยากจริงๆนะครับ ผมไปเล่นมาหลายเกมแล้ว คือแพ้รัวๆเลยนะ เจอพวก CC ไม่ได้นะครับ เจอลูเมียเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับ เล่นยากมากๆเลยนะ นี่ไง ขอจิ้มหน่อย นี่ไง สวย ผมต้องกดเล่นมากับเพื่อนนะ ถึงจะได้คลิปนะครับ คือมันเล่นยากมากๆจริงๆนะ ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นคนเดียวเล่นยากนะครับ แผ่นนี้ไม่รู้เจออะไรบ้างนะครับ โอเค สกอร์ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตาย4ตัวแล้วว่ะเอลซูเกมหมด สวยจัดดันป้อมสิครับ รออะไรล่ะ สังเกตผมได้นะครับ ผมก็จะเร่งหาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะ เงินผมจะฉีกมากๆเลยนะครับ คนเดียวผมนะ เนี่ยผมจะฟาร์มรัวๆเลย โคตรรวย ตอนนี้คือโคตรรวย มีอะไรก็เก็บให้หมดนะครับ สำหรับชีฟเล็กป่าเขานะ มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ป่าเขาจนมากๆเลยครับ เห็นไหมป่าเขาไม่มีตังค์มาสู้เรานะ ก็จะส่งผลให้แบบตีเราไม่ตายด้วยครับ ตอน 1-1 กันหรือทีมไฟนะ โอเค เอามังกรแล้วกัน วนกลับมาเอามังกรนะครับ ส่วนรูนก็จะเป็นออนสลอตนะครับ หรือห้อยเลดมาก็ได้นะ ห้อยเลดมาสัก2นะครับ ก็จะสามารถทำให้ติดคีย์ได้นะ เห็นไหม วนมาเอาดาร์กต่อครับ กดดันศัตรูหนักๆเลยนะครับ อย่าให้เขาได้เล่นนะ ถ้าเขาได้เล่นตัวเขามันเลดไง แล้วเราสู้ยากนะครับ แต่ก็โชคดีนะ ยังมีหยานไบค์ประคองเลดเกมให้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่นะ ตีไปขยันตีจริงๆเลย สับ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 อันตีลง โอเคครับ ได้มาแล้ว จึ๊บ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  สวยงาม ขอบลูได้ไหม น่าจะมีไฟตรงเลนกลางนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปรับเวฟล่างต่อนะครับ น่าจะได้ป้อมล่างฟรีนะครับ สกิล2ก็โคตรสวยอ่ะ เชียงเชียงเชียงดูดิ โคตรที่เหมือนแบบป่าเถื่อนยังไงไม่รู้นะ จังหวะนี้โดดสับ โอ้โห มันหลบได้ เราต้องจูออกนะครับ มันบินมาตกเครื่อง อ้าฮ่า ตกเครื่องจังหวะนี้โดดใส่ โอ้โห โดนขัด โอ้โห โคตรแย่ นึกว่าจะโดดสีนะครับ เมื่อกี้เห็นไหม มันโดนขัดค่อนข้างง่ายนะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่มันเล่นยากนะ เดี๋ยวรอดักเงานะครับ เดอะแฟตน่าจะกลับมา นี่ไง ตายไปดีเดอะแฟต เชียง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  เออ สวย โอ้โห ตอนนี้คือเราตายไป3ตัวแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ทุกชีวิตก็แลกมาด้วยการแลกคิวนะครับ แต่จังหวะนี้โอ้ยคาชิโดดสวย สับเพื่อน โดดสับสวย โอเค สวยงามครับ ใบ double kill นะครับ เกมนี้นะ ขอได้เป้า โอเค ขึ้นบ้านต่อครับ ไม่รีรอเอนโซมันจะกระชากเราเข้าป้อม พยายามอย่าอยู่ห่างเอนโซนะครับ ในการต่อสู้กับเอนโซนะ เพราะว่าเอนโซเนี่ยมันจะสามารถแบบตีเราแรงนะครับ มันยิ่งตีไกลมันยิ่งตีแรงนะ ถ้า1-1กับมันควรประชิดตัวมันให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เอนโซมันจะตีเราไม่เข้านะ มันจะตีเข้านัดละ200นะครับ ถ้าตีไกลเนี่ยมันจะตีนัดละ500-600เลยนะ แล้วก็มันตีได้เรื่อยๆด้วยนะครับ มันไคเราเล่นๆนะครับ ว่าง่าย โคตรบาง โดน nerf ปะเนี่ย inosuke เนี่ย passive โคตรบางเลย แถบนี้เนี่ยมันมีแต่ตัว damage แรงๆนะครับ inosuke เลยเล่นยากนะ เจอตัว burst ไม่ได้นะครับ ต้องกรณีที่เกมนำเท่านั้นนะถึงจะเล่นสบายนะครับ เดี๋ยวเอามาเอา Dark Slayer ต่อนะครับ สับโคตรแรงอ่ะ เป็นแบบพลังเวทด้วยนะครับ skill 2ถือว่าทำให้ inosuke ฟาร์มค่อนข้างไวแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก skill 2 inosuke มันดูดเลือดได้นะครับ ที่ทุกคนรู้กันนะ ค่อนข้างมีประโยชน์ในการฟาร์มป่านะครับ ฟาร์มแบบไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ ถ้ามันปรับมาแบบ ulti โดนขัดไม่ได้มันจะเก่งกว่านี้นะ สำหรับผมมองว่านะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทางด้านด็อกชิลเลยนะครับ เอามังกรต่อนะครับ สังเกตได้ผมจะฟาร์มรัวๆเลยนะ อยากได้คลิปไงทุกคน อยากการันตีชัยชนะนะ นี่เอาให้หมดเลย เราต้องได้ความได้เปรียบทุกอย่าง เราก็จะสามารถสู้เขาได้สบาย โอเค ไปบนต่อเลยครับ ทำเลนแล้วก็รอล้วงอย่างเดียว ก็น่าจะจบได้ easy ชิวๆ นี่ไง มานี่ ไปไหนจ๊ะ ยังไง มาดิ นี่ไง จิ้ม ชึบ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 สวย นี่ โดนมงไปหนึ่งที สวย แทง เอามันหน่อย เราขอนะตัวนี้ แทง สวยครับ ก็น่าจะจบเกมแล้วครับ สำหรับเกมนี้นะ ฝั่งเขาตายหมดแล้ว โอเค
Your team has destroyed a tower.
ไปเลย เริ่มเลย นี่ไง ตีบ้าน โอ้ ป้อมตี โอ้ เจ็บ โอ้ ป้อมตี โอ้ ตาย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  ตายจริง ตายจริง ตี ตี ตาตามจะเกิดแล้ว3วิ ตี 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 โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเคครับ เกมนี้ก็ Triple Kill นะครับ เกมนี้ผมก็ได้ MVP นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
Backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel.